สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับและทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีทางชั้นเรียนนะครับเป็นแบบไลฟ์สดนะครับเจอกันทุกวัน 18 นาฬิกาแล้วก็ทาง Channel YouTube เจอกันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับผมอ่ะก่อนเข้าสู่การรีวิวนะครับครูเอกขออนุญาตแชร์นะครับ แชร์ไปยัง ชั้นเรียนนะครับ โอเคครับแชร์แล้ว อ่ะโอเคนะครับ ซึ่งก็วันนี้วันที่15แล้วนะครึ่งเดือนแล้วนะครับอีกครึ่งเดือนนะครับก็ ตอนนี้ครูเอกก็เปิดรับสมัครเรียนในรุ่นที่14นะครับใครสนใจมาเรียนได้ครับเพียง 3,599 บาทนะครับก็เป็นการเรียนแบบ ตั้งแต่พื้นฐานจากคนไม่เป็นอะไรเลยนะครับสามารถทำนายได้นะครับเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนี่แหละครูเอกจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับตั้งแต่ไม่รู้จนรู้จนเห็นภาพว่าอ๋อโอเคภาพรวมเป็นอย่างไร นะครับผม มาเข้าสู่รีวิวของเลขกลุ่มนี้กันนะครับเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับขอมาทางชั้นเรียนแล้วก็เป็นเลขที่ จะบอกว่าไงดีล่ะครูเอกก็ชอบนะ ครูเอกเป็นคนชอบเลขศูนย์มา <laughs> ช่วงหลังๆนี่ชอบเลขศูนย์เพราะว่า ตนเองเนี่ยเจอคนที่มีเลขศูนย์น่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆอ่ะตามตำราที่เราศึกษามาเวลามีเลขศูนย์มฤตยูเนี่ยมันมักจะแบบไปแบบ มันไปทาง แย่ๆหน่อยโดนทำนายไปทางแย่ๆหน่อยแต่ว่าหลายครั้งหลายคราครับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครูเอกได้รับ การเข้ามาปรึกษาหรือว่ามาถามไถ่ว่ามันจะเป็นยังไงก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับหลายๆท่านนะครับ ที่ใช้เลขศูนย์แล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรกันเราก็ศึกษามาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น มันมีแนวทางอื่นซึ่งครูเอกกลับไปศึกษาในพื้นฐานของเลขศูนย์เองแล้วก็เวลาไปเจอใครแล้วหลายๆตำรานะครับแล้วก็มาเป็นคำอธิบายบางทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นเสียทีเดียวแล้วก็เรื่องโรคภัยอะไรพวกเนี้ยก็ ครูเอกส่วนตัวนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆคือครูเอกเห็นว่าเลขศูนย์เนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากเลขอื่นอ่ะคนมีเลขอื่นก็เป็นโรคคนมีเลขศูนย์ก็เป็นโรค นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นโรคที่จับทางได้ยากไม่รู้สาเหตุอะไรพวกเนี้ยคนก็เลยแบบ ผมมองว่าอาจารย์หลายท่านก็เลยบอกให้เลี่ยงไว้ก่อนเพราะถ้าเป็นอย่างโรคอื่นอย่างเลขอื่นมันจะแบบว่ารู้ว่าต้นเหตุสาเหตุมาจากอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็ไปแก้ไขอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยไม่รู้อยู่ดีก็เกิดมาโรคปัจจุบันทันด่วนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบว่าให้ระมัดระวังหรือทางเป็นแต่ก็เลี่ยงไปดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นคำแนะนำประมาณนี้สำหรับครูเอกนะครูเอกก็ศึกษาจากคนที่เขา เข้ามาปรึกษาด้วยเราก็ถามว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาถามเราก็บอกตามแนวทางที่เราศึกษามาก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆว่าโอ้เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป คือมันไม่ใช่ทางลบอย่างเดียวไงมันมีทางบวกด้วยมันมีวิธีการแบบอะไรเดี๋ยววันเนี้ยจะมารีวิวเพราะเลขนี้มี0ถึง2ตำแหน่งนะครับอ่ะโอเคเลขวันนี้ก็คือ0509นะครับ0509ครูเอกตั้งชื่อว่ารูปแบบสุดล้ำมันก็เป็นรูปแบบวิธีคิดของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ประกอบได้เลขแค่2คู่นะเพราะว่ามีเลขซ้ำคือ0550นะครับมันไปตามตำแหน่งพอดี0550แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ0990นะครับใครต้องการจะดูพื้นฐานของเลขนี้หรือว่า รีวิวเดิมที่คุยเคยทำที่พูดถึงเลขคู่ทั้ง2คู่นะครับคุยทำไว้แล้วกลับไปดูได้นะครับ ส่วนรีวิวเลข3ตัวก็จะมีแค่กลุ่มเดียวนะครับเพราะว่าเลขซ้ำอย่างเช่น050อะไรเนี่ย505เนี่ยครูเอกจะไม่ทำเพราะครูเอกถือว่าเฮ้ยมันมีความใกล้เคียงกับเลขคู่กลับไปดูเลขคู่ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่อีกคู่หนึ่งก็คือ509เนี่ยมีทำนะครับ509 905นี่ทำกลับไปดูด้านในเลขรีวิวเลข3ตัวนะครับก็บอกแทบทุกคลิปนะครับเลข2ตัวกับ3ตัวเนี่ยครูเอกจะทำแบบสลับอย่างเช่นว่า0550อย่างเงี้ย ก็จับไปเป็นรีวิวเดียวกันเพราะว่าเลขมันติดกันมันสามารถมีความคล้ายคลึงกัน 70-80% นะครับแล้วก็เลข3ตัวอย่างเช่น509 905เนี่ยมันสลับแค่2ตำแหน่งเอาไม่ว่าแค่2ตำแหน่งต่างกันไม่มากสามารถมีภาพรวมคล้ายกัน 60-70% ก็ยังทำให้แบบ509 905ก็มองไปในทางเดียวกันได้นะครับแต่คราวนี้ ถ้าเป็น4ตัวมันห่างแล้วไงมันเกิน2ตำแหน่งเป็น3ตำแหน่งเนี่ยเลขหน้ากับเลขท้ายอยู่ไอตัวหนึ่งอยู่ท้ายสุดสำหรับที่เรียนในชั้นเรียนนะครับก็เป็นการตัดสินใจเลยอีกตัวหนึ่งอยู่หน้าสุดก็จะเป็นพื้นฐานของการลงมือทำอะไรพวกนี้มันก็จะต่างกันมากนะครับก็เลยขอรีวิวแบบซ้ำได้นะครับก็คือถ้าเป็นกลุ่มนี้คนเขามาไป0509ถ้ามีคนขอ9050อ่ะครูเอกก็ทำให้นะครับเพราะว่ามันก็จะแบบ มันสลับกันอะ แต่ว่าไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง <laughs> นะครับโอเคนะครับมาสู่การรีวิวว่ารูปแบบสุดล้ำของไอ้กลุ่ม0509เป็นอย่างไรนะครับคนลงท้ายเลข0ครับ เอ้ยคนลงท้ายเลข9ครับไม่ใช่เลข0เลย0509คนลงท้ายเลข9ครับเป็นคนที่อันนี้เราเจอหลายหลายคลิปแล้วนะหลายหลายรีวิวแล้ว เลข9เป็นความคิดความแปลกความแตกต่างความไม่เหมือนใคร นะครับ9กับ0มีความใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่9เป็นคือ9จะเลือกทางที่มันทำได้ทางที่มันเป็นไปได้ นะครับทางที่เป็นไปได้ ถึงแม้มันจะมีความแปลกใหม่หรือไม่ซ้ำใครก็ตามแต่มันต้องทำได้ไม่ใช่แค่ทำไม่ได้โชคดีที่กลุ่มนี้มันเป็นเลข9 <laughs> ไม่ใช่อยู่ท้ายไม่ใช่เลข0นะครับแต่ มันมีทีเด็ดตรงนี้ คือคนเนี้ยเวลาเขาคิดอะไรมาทำได้นะแต่วิธีการของเขา แนวทางของเขาทำไงก็ได้ไอ้สิ่งที่ฉันอยากจะทำได้เพราะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข0ไงทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่ฉันคิดว่าเอ้ยมัน เป็นแบบนี้มันเกิดขึ้น คือผมมองว่าถ้าเป็น99 89แล้วก็09ผมว่า09นี่ล้ำสุดละ วิธีการมันจะดูแหวกมาก แหวกจนแบบ ไอ้89เนี่ยคือแบบเล็กไปเลย <laughs> นะครับส่วน99มีความใกล้เคียงแต่99มันก็คือหาเฉพาะทางออกสิ่งที่เป็นไปได้แต่นี่คือ เราเลือกทางเนี้ยเราเลือกทางที่มันเป็นไปได้แน่ๆแหละแต่ว่า ขออะไรที่มันดูล้ำกว่านั้นหน่อยได้ไหม อย่างที่ผมเคยบอกเรื่องของถ้าเป็นเลข9ก็แบบใส่รองเท้าสองข้างคนละสีใช่ไหม อันนี้มันจะล้ำสมมติอันนี้ผมมองให้มันดูต่างกันไปเลยนะคือรองเท้าสองข้างคนละสีสำหรับเลข9ปกตินะก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นยี่ห้อนันยาง สองข้าง เบอร์เดียวกันแต่คนละสี ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่คราวเนี้ยไอเนี้ย ไอคน09เนี่ยให้นึกภาพตามนะ รองเท้ายี่ห้อ อันนึงนันยาง อันนึงอาจจะเป็นบาจาก็ได้ คนละไซส์แต่ก็คือใส่ได้ทั้งคู่คนละไซส์คนละสี ก็ใส่ลงไปถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ นึกออกไหมคนละไซส์ก็จริงแต่คือมันใส่ได้อะมันคนละยี่ห้อนะมันแบบยี่ห้อนี้ฉันใส่ไซส์นี้ยี่ห้อนี้ฉันใส่ไซส์หนึ่งไง แต่เขาก็ใส่อ่ะอาจจะคนละสีด้วยซ้ำ หรืออาจจะเป็นสีเดียวกันแต่คนละยี่ห้ออย่างเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหมมันมีความต่างที่แบบว่า มันล้ำอ่ะมันแบบ มันก็ใส่ได้นี่หว่า <laughs> มันก็ทำได้นี่หว่า แต่ว่าคือแบบมันไม่มีใครเขาทำกันทั้งนั้นแหละครับ บางคนก็บอกว่าเพี้ยนนู่นนี่นั่นแต่จริงๆเราใส่รองเท้าเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเท้าถูกไหมเพื่ออะไรแล้วถ้ามันใส่ได้แล้วมันก็ทำงานได้ นึกออกใช่ไหมซึ่งผมมองว่าคนที่มี09ท้ายนะถ้าเกิดไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้อะไรเลยหรือไม่สามารถเลือกได้ว่าชีวิตมันต้องเป็นอย่างไร คนคนนี้แก้ปัญหาเก่ง เพราะเขาไม่สนอยู่แล้วว่า มันจะเป็นยังไงแต่เขาสนว่าเฮ้ย ทุกอย่างในโลกนี้มันจับต้องได้ ทุกอย่างมันสามารถทำได้หมด แล้วทำให้มันเกิดขึ้นจริงกันดีกว่า ประมาณเนี้ย นึกออกใช่ไหมไม่ได้คือแนวทางมันไม่มีแบบ ไม่มีปิดกั้นตัวเองอะแต่ว่า ด้วยท้ายเป็นเลข9คือสิ่งนั้นมันต้องทำได้ นึกออกใช่ไหมครับนี่คือ09นะความเป็น09อ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5อันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันพอตำแหน่งต่อมาแนวคิด วิธีการทำเนี่ยมัน ฉีกแหวกแนวก็ตามแต่ เขาเป็นคนที่ค่อยๆทำมัน ให้เป็นรูปแบบไอ้แปลกๆเนี่ยไอ้ใส่รองเท้าคนละข้างเนี่ยบางทีเขาอาจจะแอบแฝงว่าเฮ้ยสมมติฉันตั้งบริษัทมาบริษัทหนึ่ง ฉันจะให้ลูกน้องฉันแต่งตัวยังไงก็ได้ มันจะได้เป็นการดักทางทีมอื่นว่าไอ้นี่มันแต่งตัวไม่เหมือน จะมาทำหน้าที่ของอาชีพนี้เลยอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมครับแต่มันกลับกลายเป็นความต่างที่มันดูแบบแปลกใหม่แต่ว่า ทุกคนจะแบบว่าฉันอยู่บริษัทนี้แหละ สิ่งที่จะบอกคนนี้ได้คือคุณต้องดูบัตร คุณต้องขอดูบัตรซึ่งเขาอาจจะไม่ห้อยคืออาจจะไม่ให้ห้อยก็ได้คือต้องแต่คุณจะขอผมจะให้ดูอะไรเงี้ยคือมันเป็นวิธีการเขาอะ มันจะเป็นแบบทริคการตลาดอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาสำหรับคน509แต่ว่าแนวคิดนี้คือทำได้และทำเป็นรูปแบบ ใหม่ที่มันไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร ค่อยๆแบบค่อยๆเรียบเรียงค่อยๆทำให้มันแบบเฮ้ยมีอะไรใหม่เรามาจัดใส่มีอะไรใหม่เรามาจัดใส่ไอ้ความแปลกนั่นแหละเอามาจัดใส่เรียงไว้ อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะไปทำงานตรงนี้นะเราต้องใช้กลยุทธ์นี้เดี๋ยวนี้เราไปทำงานตรงนี้เราต้องใช้กลยุทธ์นี้ล้ำนะครับไอ้คน509เนี่ย <laughs> แนวคิดมันล้ำอยู่นะ มันคือมันทำได้แล้วมันก็เป็นรูปแบบที่โอเค นึกออกใช่ไหมแล้วก็แบบว่าไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรเลยอะไรที่เข้ามาจัดแจงเอามาคิดใหม่เอามาคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ทำให้มันเป็นรูปแบบของตัวเอง นะครับแล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือ พอข้างหน้าเป็นวิธีการทำงานเป็นศูนย์ไง นะครับวิธีการทำงานเขาเป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเขาได้ทั้งการ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนหรือทำอะไรก็ได้ที่สิ่งนั้นน่ะมันเป็นการต่อยอดเพื่อไปสิ่งที่มัน ดูแตกต่างไปจากเดิมหรือ ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่สร้างมันขึ้นมาใหม่ ทำได้หมด ทำให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ หรือแม้กระทั่ง ไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยทำมาแบบ เหมือนทั้งแบบว่าเราชำนาญอยู่แล้วเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ของนี่หายสมมติว่า สมมติว่า มีรองเท้าอยู่คู่นึงรองเท้า ทำบริษัททำรองเท้าอย่างเงี้ย แล้วล็อตนี้มันหมดก็ทำยังไง อาจจะใช้ของเดิมทำให้มันดีขึ้นหรือว่าใช้ หรือทำมาใหม่เลยคิดใหม่ทำใหม่เลย ก็ได้แล้วแต่คือเขาทำคือแบบทำได้แทบทุกอย่างนะ Mister Everything อะแต่ว่ามันอยู่ในกรอบของอะไรของสิ่งที่เป็นไปได้เพราะมันมี5กับ9ขั้นในลักษณะของการเรียบเรียงเป็นเท่าของความไอเดียการออกมาในหัวแล้วก็วิธีการที่เขาจะถ่ายทอดไปให้คนอื่นเห็นนะมันจะมีรูปแบบ ถ้าเกิดว่าได้สัมผัสกับคนที่สมมติเป็นกับข้าวหรือว่าเป็นอาหารนะครับถ้าคุณได้สัมผัสลิ้มรสของคนคนนี้ทำกับข้าว คุณถึงจะรู้ไง ว่าเอ้ยไอเนี่ยมันเป็นคนนี้แหละมันเป็นกิมมิคของคนคนนี้แต่ถ้าเห็นได้ตาหรือบางทีสัมผัสอย่างอื่นแบบอะไรเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันใหม่มากไม่รู้ใครเลยเนี่ย แล้วของชิ้นแรกกับของชิ้นต่อไปเขาจะมีแนวทางที่ไม่เหมือนกันเลย เขาเป็นคนที่ใหม่ตลอดเวลา นะครับอ่ะนี่แหละ รูปแบบที่จับทางยากแล้วก็ดูล้ำลึกแล้วก็สามารถทำได้จริงสำหรับคนเลขนี้นะครับนี่คือข้อดี ที่พูดมาทั้งหมดคือข้อดีนะ แต่มีข้อเสียแน่นอนครับไอ้059เนี่ยมันเป็นเลขที่ไม่เอาใครอยู่แล้ว <laughs> มีเลขเดียวที่เอาบ้างคือเปิดบ้างแต่มันไม่ใช่แนวการตัดสินใจคือเลข5แต่เลขอื่นแทบไม่เอาเลย0 2ตัวแล้วแถมเลข9เพราะนั้นการจะเปลี่ยนแปลงหรือการจะปรับปรุงหรือเวลาอะไรที่คนคนนี้ก็ทำเสร็จแล้วอ่ะ คุณจะไปโน้มน้าวใจเขาเขาไม่ตามใครอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีทาง โน้มยากมากนะโน้มน้าวได้ยากมาก มันก็เลยทำให้แบบ อาจจะดูแปลกแยกและอาจจะดูแบบไม่เข้ากับทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ยกเว้นกรณีอย่างเดียวก็คือเขาเป็นเจ้าของกิจการเอง หรือเป็นหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของครีเอทีฟของบริษัทนั้น นะครับคือเป็นตำแหน่งที่มันสูงอ่ะ พร้อมที่ให้คนอื่นทำตาม แต่ตัวเองจะไม่ตามใครนะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ4ตัวท้าย ส่วนบุคลิกข้างหน้านะครับให้นึกถึงคนที่ชอบแต่งตัวเซอร์ๆแต่งตัวยังไงก็ได้อะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แต่งตัวดูดีไปออกงานก็แต่งได้นะ คือเขาพลิกตลอดเวลาอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วแต่ปกติเวลาอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าไม่ได้เจอใครเขาก็แต่งตัวแปลกๆเป็นของเขาไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงบุคลิกภายนอกนี่อาจจะจับทางยากนิดหนึ่งแต่เขาแต่งได้หมดอ่ะ ขอให้แบบว่าบอกแล้วกันเดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาปกติแต่งตัวไม่เหมือนใครอยู่แล้วครับ สไตล์เขาจะเป็นแบบนั้นคือแบบไหนก็แบบนั้นนะ ซื้อกับข้าวชุดนงชุดนอนอะไรก็ไปนั่นนะยกเว้น แต่ก็ไม่เพี้ยนขนาดไม่ใส่อะไรไปเลยนะ นั่นก็มันจะเพี้ยนไปนะครับประมาณนี้ก็บุคลิกภายนอกอาจจะดูไม่ดึงดูดแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการให้เขาแสดงออกเหมือนแบบเหมือนในหนังบางเรื่องที่แบบว่าบางคนก็เป็นอัศวินอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ค่อยสนเรื่องการออกงานสังคมอะไรเนี้ยเดี๋ยวพอจะออกทีโอ้โหแต่งหล่อเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับสำหรับ เลขกลุ่มนี้สำหรับด้านหน้านะ4ตัวหน้า นะครับแล้วก็เป็นคนที่ถ้าพูดถึงเรื่องของโอกาส ที่เข้ามาเนี่ยสมมติเป็น09 05 09เนี่ย คือเขาจะเป็นคนที่คว้าโอกาสนั่นเอง โอกาสนั้นมาเมื่อไหร่เขาจะคว้าเองแล้วเขาคว้าไวกว่าคนอื่น แต่ว่าข้อด้อยคือบางทีก็ไม่เอาเลย <laughs> ถ้าเห็นแล้วไม่ใช่จังหวะปล่อยดีกว่า <laughs> มันก็เลยมีความไม่แน่ไม่นอนในโอกาสที่เข้ามานะครับสำหรับมีศูนย์อยู่แถวหน้าๆนะอ่ะโอเคนะครับเรื่องต่อไปขอพูดถึงเรื่องความรักก่อนเรื่องการเงินแล้วกันนะครับ ความรักเป็นคนที่อย่างที่บอกครับไม่ค่อยตามใคร เป็นอิสระในตัวเองมากแล้วก็ค่อนข้างจะอินดี้นะครับบุคลิกก็อาจจะไม่ดูดึงดูดแต่ถ้าวันไหนที่อยากจะทำอะไรเพื่อใครสักอย่างหนึ่ง ก็พร้อมเต็มที่จะทำชนิดแบบโรแมนติกแบบกลับขั้วมาเลย นะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มเลขนี้นะผมบอกไว้เลยว่า เรื่องความรักเนี่ยมันก็จะดูแบบสุดโต่งนิดนึงนะครับอาจจะ เต็ม 10ผมให้ 50-50 แล้วกัน <laughs> นะครับ ก็คือไม่ได้แนะนำเต็มที่แล้วก็ถึงใครจะใช้ผมก็ไม่ได้ว่านะ บางทีคนก็อาจจะชอบสไตล์แบบว่าไม่เหมือนใครแบบคุณก็ได้ครับ <laughs> นี่นะครับนี่คือเรื่องของความรักเนาะแล้วก็อย่าไปซีเรียสครับ ผมไม่ค่อย fix ว่าเลขนี้จะไม่สำเร็จในความรัก สำหรับผมไม่นะ ผมมองว่าความรักแต่ละคนมันมีมุมมองที่ต่างกัน100 คน100อย่างล้านคนก็ล้านอย่างครับ เพราะฉะนั้น การที่จะคู่กันสักคนหนึ่งมันก็เห็น one in a million อ่ะ มันไม่ใช่แบบว่า ยกเว้นคุณจะเป็นคนเจ้าชู้ <laughs> อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ one in a million ก็ได้แต่ถ้า สำหรับความรู้สึกผมเรื่องความรักเป็น one in a million จริงๆถ้าเกิดคุณชอบใครคู่ใครเนี่ยถ้าเขาชอบคุณจริงๆ ต่อให้คุณใช้เลขอะไรเขาก็ชอบครับ ประมาณนี้นะ <laughs> โอเคนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน ผมชอบเรื่องหาเงินของเลขศูนย์นะ วิธีการมันเยอะไง อะไรก็ได้มันงัดมาหมด ถ้าบอกว่าเฮ้ยไปหาเงินสิคนที่เป็นลูกเลขกลุ่มเนี้ยนะครับ0509เนี่ย หาเก่งครับ วิธีการไม่เหมือนใครด้วยเผลอๆได้มาก่อนอย่างที่ผมบอกว่าการตลาดนี่แบบโหยจัดเต็มอ่ะ คู่แข่งเดาทางยากมากเพราะนั้นถ้าจะหาเงิน เต็ม10ผมอาจจะให้เกิน10ไปเลยนะครับอาจจะให้เกิน10วิธีการนะวิธีการของเขานะครับแต่เช่นกันวิธีการจัดการการเงินเขาก็ไม่แน่ไม่นอนบางทีก็จะใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ใช้เลยอะไรเงี้ย50-50คือเต็ม10อ่ะเรื่องของการจัดการเงินผมให้5นะครับส่วนหาเงินอ่ะเต็ม10อ่ะ ผมให้เกินเพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นให้มัน balance นะ ผมให้สัก6แล้วกัน <laughs> ให้เกินนิดนึงจริงก็อยากให้5แต่เพราะบางทีเรื่องหาเงินถึงจะเก่งก็ตามแต่มันจะมีจังหวะที่แบบว่า ไม่หาได้ไหม <laughs> เลขศูนย์นะมันมีความไม่แน่นอนไม่หาได้ไหม เอาเป็น5 ถึง 6แล้วกันเต็ม10เรื่องการเงินนะครับมันมีความไม่แน่ไม่นอนมันต้องแบบ control อยู่พอสมควรแต่นะครับถ้า control ได้คนในชั้นเรียนจะรู้ว่าเลขศูนย์มันแทนทุกเลขไงถ้าคุณ control ตัวเองได้รู้ว่าจุดอ่อนของตัวเองคือความไม่แน่นอน พยายามตั้งสติทำสมาธิเยอะๆเลขศูนย์ก็เป็นคุณนั้นๆนะเพราะเหมือนเลขศูนย์มันคุณเหมือนแบบนักรบมี10มือ ซึ่งแต่ละมือมันก็อาจจะแบบทะเลาะกันบ้างบางทีก็เละเทะแต่ ถ้าเกิดว่ามันทำงานพร้อมกันได้ คุณก็ชนะทุกคนอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคนี่คือเลขกลุ่มนี้ครับ0509พรุ่งนี้ก็มีกลุ่มเลข0อีกเดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่าตำแหน่งมันจะสลับกันเดี๋ยวมาดูว่าผมจะอธิบายประมาณไหนอย่างไรนะครับผมแล้วมาเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับทำคลิปต่อๆไปยังไงทำแน่ๆตอนนี้เมื่อวานเมื่อตอนเย็นเนี่ยผมนั่งเช็คนะครับ13 เดือนนะครับสำหรับคนที่ขอวันนี้ <laughs> อีก1ปีกับอีก1เดือน นะครับถึงจะได้คลิปของท่านแต่ผมเชื่อว่า ยังไงทุกท่านก็รอฟังอ่ะผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเคยทิ้ง ใน YouTube เก่าผมอ่ะผมเคยทิ้งไว้นานหลายปีคนกลับมาดูจนแบบผมก็เลยมองเอ้ย ยังไงอ่ะมันเป็นความรู้เนาะมันเป็นแนวทางที่แบบ มันหาฟังที่ไหนไม่ได้ผมก็เลยอยากจะทำมันทิ้งไว้แล้วให้คนก็กลับมาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ